ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาเล่น the strongest battleground นะครับ แต่มันไม่ใช่ปกติเหมือนเดิมนะครับ มันจะมี challenge มาตลอด แต่รอบนี้เราจะไป เกรียนเซิร์ฟส่วนรวมนะครับ เห็นเสียงผมแปลกๆก็เหมือนเดิมนะครับคีย์บอร์ด เอ้ยไม่สิผมใช้ไมค์ iPad เพราะไมค์มันพัง แผนของเราก็คือ ผมจะให้เพื่อนเปิด ulti แล้วผมก็จะเปิด ulti พอผมกำลังเปิด ulti อยู่เนี่ย เพื่อนผมก็กด skill 4ของไซตามะ แล้วเราก็จะการันตีโดน ไม่ ติดการันตีเลยทีนี้ โอเค เราเข้ามาที่เซิร์ฟศูนย์รวมแล้ววันนี้เราจะมาหาเหยื่อกัน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เจอเหยื่อรายแรกแล้ว AFK อยู่เอาอยู่
สวย
เอาโดน AFK เออ เอาเบคอนเบคอน
Bam, ba da bop, boom, pow.
What is this nigga doing? เอาเฮ้ยเอามาดิ ชูธงขาวเพื่อนดีแล้วชูธงขาวชูหรอกธงมงธงแดง
โอ้ยแอนตีแล้วแอนตีแล้ว
ฮึบ
มันโซดาวอ่ะ ตกออกจับเลย
โอ้ยแหลก ทำไมมันแหลกวะตอนอัดคลิปมันแหลก เอ้ยเหยื่อมาเหยื่อมา เอ้ย
ตายเฮีย
เฮ้ย เอาตายหมดตีเลยไอ้น้อง
เจอกูแน่ Sing, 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 sing. อ่ะได้ มาดิ
นี่
บอกว่าอีกแค่
โดน ลัดคิววะ เรียบร้อยโดนลัดคิวเรียบร้อย หนึ่งคน คนหนึ่งจะโดนลัดคิวหรือไม่
Easy ว่ะแม่ง easy ว่ะ มันแค้นอ่ะมันแก้แค้นกูอีกแล้วอ่ะ มันคิดว่ากูเก่งเว้ยเอ้ยมันคิดว่ามันเก่งสามารถฆ่ากูได้
ทีละนะ
นี่ไง
เอา ไปนู่นเลย
ยังไม่ได้
มาตรงนี้มาตรงนี้
ยังไม่ได้
บอกได้แล้วอะอะไรเองเนี่ย เองบอกได้แล้วแล้วบอกยังไม่ได้คืออะไรอะ
เออกูเพิ่งใช้มันเมื่อกี้อ่ะ
คุณมาอยู่ผิดซอยแล้ว
คุณถอยไปเดี๋ยวนี้
คุณมาอยู่ผิดซอยแล้ว
ส่งเพชรมาให้เราเดี๋ยวนี้
ส่งเพชรมาให้เราเดี๋ยวนี้
เราต้องการถ่านหินด้วย
เอ้ย teamer ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ teamer หรอกไม่ได้ตั้งใจ
เอาไปน้องพากู
เฮ้ย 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 เอาตายไอ้น้อง เรียบร้อย เอาดำเลย
เอาความจบเลยเอาได้
ตาย โดนลัดไป3 2 1กด เฮ้ย ไอ้น้อง เอามันโดนเลยกำลังเตรียมตีไอ้น้อง
พลังแห่งแค่
พลังแห่งการทิมมิ่ง
พลังแห่งเกียนที่สุดในโลก
อึ๊บ โอ้ยเอ้าโดนเอ้าโดนเรียบร้อย
เรียบร้ อยจะเล่ามา ถ้าเบคอนแบ็ค
ไม่สน
ออนอีก
เดี๋ยวเวลาตะโกนอีกรอบครับท่านผู้ชม ยูไนเต็ดสเตท ออฟสแมนนี่ตะโกนเบาเบคอนตา ใครท่านผู้ชม เปิดอันติ มิสเตอร์เบิร์น
ได้แล้วเอ้ยยังไม่ได้ป่าเหลือครึ่งนึง
นี่
ก็ได้แล้ว
เอ้ยครึ่งนึงเลยเหรอพี่เจอคาซีว่ะเพื่อน ไอ้เบคอนเพื่อนเบสเอาไปหนีดิ
หนีดิ
รออะไรอ่ะ
เอามาแก้แค้นกูเอา
ตีอยู่ทำไมอ่ะ
เจ๊เด็กขี้แค้นว่ะ
โอ้ย มาดิ โอ้ยถ้ามันมีแต่ถ้าบล็อกไม่ได้
เออขี้โกงขี้หาย
ต้องรอเราได้พาสซีฟอ่ะ
Boom, bam.
โอ้เขี้ยวโคตรเกรียนอ่ะมันแค่แบบมันแบบเอ้ย cancel dance เลยอ่ะ
โอ้โห
มันเกรียนเกินไปอ่ะ
โอ้โหบล็อกไม่ได้ท่านี้ยังเกลียน
โอ้ cancel ได้เอา
เฮ้ยมันเกลียดแล้วเอาดิเอาดิ
เออ
โอ้โหติมันหมดแต่แดดมันยังอยู่
มันแดนได้3 ครั้ง เองก็ตาย
โดน
เบคอนก็หนี
ไป ได้ละ
เคพอพร้อม
เอายังไม่ได้ เดี๋ยวเรานับเดี๋ยวเรา3 2เอ้ยมาใกล้ๆ3 2 1เอาสวยกดเลย
เอากดแล้ว กดแล้ว
เอ้าเรียบร้อยครับไปไหนน้องเอาตายเลย
เอาเตียแล้วแตกไป อ๋อ cancel dance เหรอเอาเรียบร้อ
เอาโดน
ย
เรียบร้อยไอ้น้อง
โอ้ย
หลังมาหายตันโดนที่ผมว่าจะหลอก นี่ไง
ปั๊มมันตีครับปั๊มมันตีครับ
ไงไง อย่างเท่อะครับ ลาดคิว ส่งไปให้
บอยไฟก็เอาไฟฟ้าที่เนี่ย
This is a certified.
ไอ้นี่ก็ใช้ทัตสึมากิเหมือนกันวะ นี่
ไม่ใช่ตามมาไม่เป็นเนี่ย จะบอกว่าไม่รู้ ขอฟ้ามาตีหน่อย
What is this nigga doing though?
เฮ้ยสแปม
ตีเอาเรื่องกูคนแหลกอะ
Pow.
มาแล้ว
เฮ้ยเออ
ฮะ
ไม่โดน
อ๋อ
นี่
อ๋อ
ไง
น่าเกลียด
เราไปได้ละ
โอ้แล้วเหลืออีกแล้วอีกเหลือ 1%
เราก็เหลือเหมือนกัน 1%เหมือนกันอ่ะ
เปอร์เซ็นต์ พอแล้วใจเย็น
ได้ละ
ไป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 
ตรงนี้แหละ3 2 1กด
มาแล้ว
เฮ้ยจะกด skill นั้นทำไมบอกให้กด skill 4ตายหมดเหมือนกัน
แตกหมดเลยน้องแตกหมดเลย
ตายหมดเลย
เฮ้ยโกงว่ะโกงว่ะอยากฆ่ากู
ผิดตัวผิดตัว
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเหี้ย
ไม่เย็นเว้ย
โอ้ยใจเย็นเหี้ยเพื่อนแต่กูตาย
เออ
ออกเต้น
ออกแก้วไปลม
เข้าไม่ไอ้น้อง
ไปอากาศ ได้คิว
เก่ง คอมโบ
ที่เองนี่ค่ะคน AFK ปึ๊บนี่ไง เฮ้ย
This is a certified hood classic.
เพื่อนกูวะว่าตัวเอง
โอ้ยยังจะเคาน์เตอร์อีก ไม่ใช่ skill ปิดฉากอยากได้ passive
ดีบีดีบีดีดาวดาวเย่เย่
3 2 1กด
ก็แล้ว เอาไม่
ไม่โดน มันไม่โดนหรอเอามาใกล้กว่านี้
เบื่อ
คนผิดคนน่ะมันไปล็อกที่เองอ่ะออกแก้ม ไม่ออกด้วยก็ต่อยไปดิครับเต็มเต็มกระโหลกแตกตาย หน้า ทอร์นาโดโผ
เล่นสิไม่เล่นเลยไม่
ไม่ตายอายุชัวร์บอกแต่ มันชัวร์ว่ะ
ฟักอยู่
ทุบซ้ำเลย
คือใครวะ B D B D เหรอ B D B D ดอกดอกเย่เย่
โอ้ยเดคเคาน์เตอร์โอ้ ตายเลยไปเปลี่ยนเซิร์ฟ โอเคนะครับตอนนี้พวกเราเปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว เราว่าเราเจอเป้าหมายแล้วว่าที่มันเอาเราอยู่เนี่ย เลือดก็จะหมด เร็วดิ จะโดนฆ่าแล้วเนี่ย3 2 1กด เรียบร้อยเรียบร้อยไม่โดน
โอ้ย
ไม่โดนแต่ตาย
ระยะจ่อๆไม่ตาย
เตียงหมดแล้วซะด้วยอ่ะโอเค
อุ้ยดีเกือบตาย
ให้มันแหลกดอออกเกม <laughs> ไอ้ตั้นไอ้ตัวนี้ โ
อย่าฆ่ากู
อเค ได้ตียังปล่อยเราเลย
เลือด อย่างเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
เล็ก
เอ้ยเหลืออีก
อ๋อ
40%
ขอมันไส้มันไส้จะเอาพาสซีฟด้วยไม่ใช่อะไรหรอกถึงแม้จะได้ไปแล้วก็เถอะ
นี่แน่ นี่ดิ มาดิ
ไม่ให้คอมโบ
กูอยู่ไอ้น้องอะไรน้อง
โอ้ยเดี๋ยวเราเปิดก่อน
ไอ้น้อง
เราจะกด skill หนึ่ง มันแดดมันหลุดยังมันหลุดออกจาก combo ยัง
ยังหยุดหลุดแล้วหลุดแล้ว
เนี่ยหลุดไปแล้วโอเค ไอ้ตั้น
This is
มาดิมึงหนีไม่ได้หรอก
โอ้ ไม่ work เลย
เรียบร้อยแล้วมันก็กลับ
อ๋อก็ได้อยู่ดีไอ้น้อง ดูความภาคภูมิใจของตัวเอง ด้วยเอกลักษณ์ของความเป็นไทย มาดิ เหลี่ยม
โรบอท
เฮ้ย โดนตาย
มีรถอ่ะมีรถเป็นส่วนตัว แหม เดินไม่ได้ก็ขับรถได้แต่เดินไม่ได้
เออ
สามเครื่องแล้ว
มันหลุดเกมหายไปเลยจะตาย เอ้ย โอ้ เอา เอ้ยนายทำอะไรเพื่อนฉันน่ะอ๋อฉันกำลังเล่นเกม MMORPG สุดเก่ง
เอาเอาเลยเอาลากกูอีกแล้ว
เอาแล้วมันล็อกที่เองอ่ะเอาไอ้ตั้นโดน combo โดนทีม combo เราเข้าไป
โอ้โดนขโมยเลยโอ้ยเฮียเอาเปิดอันตีเอากูตายเฮียต้น
โอ้เปิด ulti ไอ้ต้นไอ้ต้นไอ้เว
เดียว ไอ้ต้น ทำเลย
ไอ้ต้นคนเดียวเลยอ่ะ ทำให้พวกเราชนะ
กูตายเรียบร้อย
ได้ ulti ละได้ยัง
นี่เลยกดลงอ่ะ
กดเลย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 
กดเร็ว
เอาไปไหนครับน้อง โอ้ยไม่โดนใครเลย
อ้าว
This is a
ออกเกมหนีเฉยเพื่อน
เอาที่นี่ ตัด
อ้าวคิวสเต็ปโดนแล้ว
จบดีกว่า ฉันสแตนแล้ว ฉันสแตนแล้วมึงยังจะตีตาย
คนมีคิวสเต็ปเนาะคนมีคิวสเต็ปมันกลัว
ผมที่มีอยู่ประมาณ20%ของที่ไม่หนี อย่างเงี้ยเอา ตาย ไม่ไหวแล้ว ปิ้วอยากจะฆ่าคิวสเตกว่ะแต่มันแต่หลักๆเราแต่หลักคือเราต้องเล่นตัวสอง
โอ้ย โดนครับ
โนบอดี้
โอ้โห ไปครับน้อง